สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ เราก็มาพบกัน เช้าวันนี้เช้าวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการของกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ 7 พบประชาชนนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมารายงานสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำท่า M7 ที่ไหลผ่านตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเราเช้าวันนี้นะครับ ครับวันนี้สถานีวัดน้ำท่า M7 เราอยู่ที่ระดับบวก 114.49 เมตรลทกนะครับ หรือก็ยังสูงกว่าฝั่งตลิ่งอำเภอวารินชำราบอยู่2เมตร49เซนนะครับ มีอัตราการไหลผ่านอยู่ที่ 3,892 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 336 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลเรานะครับ ครับลดระดับน้ำท่าที่ M7 เรานะครับลดลงจากเมื่อวาน 15 เซนติเมตรนะครับ รวมแล้วตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นมานะครับตอนนี้เราลดลงไปแล้ว2เมตร2เซนติเมตรแล้วนะครับก็คาดว่าประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนก็จะกลับเข้าสู่ตลิ่งแล้วนะครับระดับน้ำนะครับ ครับอัตราการระบายออกที่เขื่อนปากมูลนะครับจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับวันนี้ระบายออกอยู่ที่ 4,515 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือ 390 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะครับ เนื่องจากแม่น้ำโขงเนี่ยยังลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ลดลงไปอีก 17 เซนติเมตรนะครับ ทำให้แม่น้ำมูลเนี่ยวันนี้นะครับสูงกว่าแม่น้ำโขงถึง7เมตร36เซนติเมตรเลยนะครับ ครับและจากข้อสั่งการของท่านประพิจจันมานะครับท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับที่ได้สั่งการในเรื่องของการเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับหลังน้ำลดลงแล้วเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ทางโครงการชลประทานอุบลราชธานีนะครับก็ได้จัดชุดปฏิบัติการพร้อมรถบรรทุกน้ำกับเครื่องสูบน้ำนะครับเข้าช่วยเหลือนะครับฟื้นฟูบริเวณ ชุมชนวัดหลวงนะครับวัดหลวง1เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเรานะครับโดยเข้าไปสูบน้ำที่ยังค้างอยู่นะครับแล้วก็สูบออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ได้ไปดำเนินการฟื้นฟูต่อนะครับที่ สำนักงาน ตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่อำเภอวารินชำราบนะครับซึ่งได้รับ ผลกระทบจากน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับเนื่องจากปัจจุบันก็น้ำลดลงแล้วนะครับ ครับ ส่วน ถนนหลายๆสายนะครับปัจจุบันนะครับก็สามารถวิ่งได้ตามปกติแล้วนะครับยังเหลือเพียงเส้นสะพาน100 ปีนะครับที่เดินทางไปอำเภอวารินชำราบเท่านั้นเองนะครับที่ยังใช้การไม่ได้นะครับส่วนเส้นทางอื่นใช้การได้ตามปกตินะครับส่วนถนนจากสะพาน200 ปีนะครับไปและกลับฝั่งอำเภอวารินชำราบนะครับ ก็ใช้การได้แล้วแต่ก็ยังมี ศูนย์พักพิงผู้อพยพซึ่งตั้งอยู่ริมทางนะครับก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัดหน่อยนะครับ ถ้ายังไงก็ขอให้วางแผนการเดินทางให้ดีแล้วก็ขอให้ระมัดระวังผู้ที่เป็นผู้อพยพซึ่งอยู่ตามริมถนนด้วยนะครับ ครับสำหรับหน่วยงานราชการนะครับ หรือสถานที่สาธารณะเช่นวัดและโรงเรียนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้นะครับหากน้ำลดลงแล้วนะครับ ต้องการให้ทางกรมชลประทานนะครับเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือฟื้นฟูทำความสะอาดสูบน้ำที่ท่วมขังออกจากพื้นที่นะครับขอให้แจ้งได้เลยนะครับที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วน1460กรมชลประทานนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า